บทเฝ้าเดี่ยวซีรีส์ 40 วันในชุมชนแห่งความรัก วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 แล้วนะครับพี่น้อง หัวข้อพระคัมภีร์วันนี้สำหรับใคร่ครวญและสนทนากับพระเจ้า ก็คือ เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อ 32 ที่กล่าวว่า และท่านจงเมตตาต่อกัน มีใจเอ็นดูต่อกัน และอภัยโทษให้กัน เหมือนดังที่พระเจ้าได้ทรงโปรดอภัยโทษให้แก่ท่านในพระคริสต์นั้น พี่น้องที่รักครับ พระคัมภีร์ข้อนี้ท่านอาจารย์เปาโลแนะนำให้คริสเตียนเรา ก็มีใจเมตตาเอ็นดูต่อกันนะครับ อภัยให้กับความผิดของกันและกัน เหมือนแบบที่พระเจ้าก็ทรงอภัยให้แก่เราโดยทางพระคริสต์เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องครับเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกเจ็บปวดจากการถูกทำร้าย โดยใครบางคน อาจจะทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายทางจิตใจ เราก็มีทางเลือกสองทางนะครับ ทางเลือกแรกคือ เก็บเอาความเจ็บปวดขมขื่นเจ็บแค้นเอาไว้ แล้วก็ จ้องหาโอกาสที่จะโต้ตอบกลับคืนอย่างสาสม แบบเดียวกับละครทีวีที่มักจะนำเสนอการแก้แค้น ในรูปแบบต่างๆ แล้วเจ้าความรู้สึกอยากแก้แค้นโต้ตอบกลับคืนอย่างสาสมนี้มันก็ฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก ของผู้คนในยุคนี้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ดังที่เรา จะได้เห็นข่าวฆาตกรรมบ่อยๆในชีวิตจริงของเรา แต่พี่น้องครับพระเจ้าเรียกร้องให้ลูกของพระองค์ ตัดสินใจ เลือกทางเลือกที่สองคือ การให้อภัยแก่คนที่ทำให้เราเจ็บปวดหรือผิดหวังนะครับ พระคัมภีร์พูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับวิธีจัดการรอยแผลภายในที่เกิดขึ้น คือ กล่าวว่า จงระวังให้ดีอย่าให้คนชั่ว ทำชั่วตอบแทนการชั่ว แต่จงหาทางทำดีเสมอต่อพวกท่านเองและต่อคนทั้งปวงด้วย ปรากฏอยู่ใน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ15นะครับ จากพระคัมภีร์ข้อนี้พระเจ้าไม่เพียงเรียกร้องให้เราไม่ทำชั่วตอบแทนการชั่ว ไม่แก้แค้นโต้ตอบกลับคืน แต่ยังเรียกร้องให้เราทำดีแก่คนที่ทำร้ายเราด้วยนะครับ พระเยซูสอนสาวกไว้บ่อยครั้งปรากฏใน มัทธิวบทที่5ข้อ43ท่านทั้งหลายได้ยินคำซึ่งกล่าวไว้ว่าจงรักคนสนิทและเกลียดชังศัตรู ฝ่ายเราบอกท่านว่าจงรักศัตรูของท่านและจงอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงท่าน พี่น้องครับพระเจ้าเรียกร้องให้เรารักศัตรูและให้เราอธิษฐานเผื่อผู้ที่ข่มเหงเราอีกด้วย ศัตรูของเราคือคนที่เกลียดชังเราคริสเตียนต้องปฏิบัติต่อศัตรูแบบพี่น้องนะครับ และตอบแทนความเกลียดชังด้วยความรัก ความประพฤติของคริสเตียนจะไม่ถูกกำหนดด้วยสิ่งที่คนอื่นปฏิบัติต่อเรานะครับ แต่โดยสิ่งที่พระเยซูปฏิบัติต่อเราต่างหาก นั่นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราซึ่งอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับ พี่น้องที่รักมีคนถามพระเยซูว่าแล้วจะแสดงความรักต่อศัตรูออกมาเป็นการกระทำได้อย่างไร พระเยซูก็ตอบว่าจงเมตตาให้อภัยเขา อวยพรเขา ทำดีต่อเขา และอธิษฐานเผื่อเขาอย่างไม่หยุดยั้ง พระองค์ไม่ได้สอนเท่านั้นนะครับ แต่พระองค์ก็ทำให้เราเห็นเป็นแบบอย่างด้วย พี่น้องครับคุณทราบไหมครับว่าการเก็บความเจ็บปวดขมขื่นเครียดแค้นไว้ในใจ มันจะเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่ค่อยๆลุกลามในจิตวิญญาณของคุณ และในที่สุดมันก็จะฆ่าคุณนะครับ แต่การให้อภัยนั้น และการอธิษฐานอวยพรต่อศัตรูของคุณนั้น มันจะเป็นเหมือนมีดผ่าตัด ที่จะช่วยผ่าเอาก้อนเนื้อมะเร็งร้ายนั้นออกไป โคโลสีบทที่3ข้อ13กล่าวว่าจงผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน และถ้าแม้ผู้ใดมีเรื่องราวต่อกัน ก็จงยกโทษให้กัน องค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดยกโทษให้ท่านฉันใด ท่านจงกระทำอย่างนั้นด้วยเหมือนกัน พี่น้องครับ พระคัมภีร์ก็สอนให้คริสเตียนเรารู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาซึ่งกันและกัน ยกโทษให้แก่กันอย่างรวดเร็วนะครับ เหมือนที่พระเจ้ายกโทษให้แก่เรา เมื่อคุณทำผิดอะไรบางอย่าง คุณอยากให้พระเจ้ายกโทษให้แก่คุณ ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ในทางกลับกัน ถ้ามีใครบางคนทำผิดอะไรต่อคุณ แล้วทำไมคุณไม่ยกโทษให้เขาล่ะ แบบที่คุณเรียกร้องให้พระเจ้ายกโทษให้กับคุณ ในเมื่อคุณได้รับพระคุณที่ได้รับเปล่าๆ จากการยกโทษของพระเจ้าแล้ว แล้วคุณจะไม่ยกโทษให้กับผู้ที่ทำผิดต่อคุณบ้างเลยหรือ นี่เป็นหลักการดำเนินชีวิตของคริสเตียนเรานะครับ พี่น้องที่รักคุณทราบไหมครับว่าอะไรก็ตามที่คุณได้ยินได้ฟัง หรือได้ดูได้เห็นบ่อยๆ มันจะค่อยๆฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณอย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ สมัยก่อนผมชอบดูหนังดูละครซีรีส์ในแนวบู๊แอคชั่นที่เกี่ยวกับการแก้แค้น ผมมักรู้สึกสะใจที่พระเอกและนางเอกแก้แค้นศัตรูได้สำเร็จ และอย่างสะสมกับความผิดของเขา แต่เมื่อผมมาเฝ้าเดี่ยวสนทนากับพระเจ้าทุกวันนะครับพี่น้อง ผมจึงได้รู้ตัวทันทีว่า เจ้าความรู้สึกสะใจที่ได้แก้แค้นอย่างสะสมนั้น มันก็เข้ามาแอบซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของผมอย่างไม่รู้ตัว อันเกิดจากการที่ได้ดูหนังดูซีรีส์แนวบู๊แอคชั่นแบบฆ่ากันเลือดสาดท่วมจอบ่อยๆ มันเป็นการเก็บสะสมตอกย้ำเข้าไปในจิตใต้สำนึกอย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ จนกระทั่ง เมื่อได้มาเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าบ่อยๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมเริ่มตระหนักว่า ถ้าเราเสพละครหรือดูหนังซีรีส์แนวใด เราก็จะซึมซับเอาแนวทางการดำเนินชีวิตจากละครนั้นๆมาสู่ตัวเราอย่างไม่รู้ตัว ซึ่งส่วนใหญ่มันก็มักจะขัดแย้งกับคำสอนของพระเจ้า อาเมนไหมครับพี่น้อง ดังนั้นตั้งแต่นั้นมาผมจึงเริ่มเลือกที่จะดูหนังดูละครซีรีส์ในแนวโรแมนติกหรือแนวตลกขบขันเท่านั้นนะครับ เพื่อทำให้จิตใต้สำนึกของผม ซึมซับรับเอาเฉพาะเรื่องรักโรแมนติก และเรื่องที่จะทำให้จิตใจร่าเริงเบิกบาน แล้วผมก็เลิกดูหนังแนวบู๊แอคชั่น แบบแก้แค้นฆ่ากัน หรือหนังแนวรันทดดราม่า หรือ เลิกดูข่าวร้ายต่างๆ เพราะว่ายิ่งผมเสพติดหรือดูละคร หรือดูข่าวร้ายเชิงลบบ่อยๆ มันก็ยิ่งตอกย้ำอย่างรากฝังลึกเข้าไปในจิตใต้สำนึกโดยไม่รู้ตัว และมันก็ทำให้ผมไม่สามารถจะดำเนินชีวิตได้อย่างที่พระเจ้าต้องการให้เป็นนะครับ พี่น้องครับเฝ้าเดี่ยววันนี้ผมขอหนุนใจให้คุณหยุดนิ่งชั่วครู่เพื่อสำรวจสภาวะจิตใจของตัวเอง วิธีที่ผมใช้บ่อยๆ คือผมจะถอนตัวออกจากการเป็นผู้คิด แล้วก็มาเป็นผู้สังเกตความคิดแทนนะครับ คือเวลาคุณอยู่นิ่งๆ มันจะมีความคิด ผุดขึ้นมาในใจของคุณโดยไม่รู้ตัว นั่นแหละครับ มันมาจากจิตใต้สำนึกของคุณ ผมจะนั่งนิ่งๆสักครึ่งชั่วโมง เฝ้าดูความคิดของตัวเองว่ามีความคิดอะไรผุดขึ้นมาในใจบ้าง ถ้าเป็นความคิดในเชิงบวกที่สอดคล้องกับพระคัมภีร์ นั่นก็เป็นเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ แต่ถ้าเป็นความคิดลบๆที่ตรงข้ามกับพระคัมภีร์ ผมก็รู้ทันทีว่ามันเป็นเสียงของมารหรือเสียงของตัวเอง คุณก็ทำได้นะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาฝึกฝนหน่อย แบบที่คริสเตียนเราเรียกว่าเป็นการฝึกฟังพระสุรเสียงของพระเจ้า คุณทำได้โดยการเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำสม่ำเสมอทุกวันนะครับ คุณก็จะชำนาญในการสนทนากับพระเจ้ามากขึ้น และคุณก็จะเกิดความสนิทสนมกับพระเจ้า ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทับอยู่ภายในตัวคุณ ลองทำดูบ่อยๆนะครับ แล้วจิตวิญญาณของคุณก็จะติดสนิทสนมกับพระเจ้ามากขึ้นทุกวัน พี่น้องครับเมื่อคุณหยุดนิ่งและตั้งใจสังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจแล้ว ถ้าคุณพบว่า มี ความคิดอะไรที่พระเจ้าได้เปิดเผยสำแดงให้คุณรู้ ว่าคุณยังมีความ เครียดแค้นขมขื่น กับใครบางคนอยู่หรือเปล่า นั่นก็คือเสียงเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ผมก็ขอหนุนใจให้คุณปล่อยวางและอภัยให้กับเขาทันทีเลยนะครับ และหาโอกาสที่จะออกไปยกโทษให้กับเขา นะครับ การที่คุณจะไปยกโทษอะไรให้กับใครนั้นโดยปราศจากการร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะเกิดผลร้ายมากกว่าผลดี แต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็ควรถ่อมใจพิจารณาพฤติกรรมของตัวคุณเองด้วยนะครับ ดูว่าคุณเองก็เป็นฝ่ายทำผิดอะไรต่อเขาหรือเธอด้วยหรือเปล่า ถ้าพระเจ้าสำแดงให้คุณได้รับรู้ คุณก็ควรหาโอกาสไปขอโทษ เขาหรือเธอด้วยเช่นกันนะครับ พี่น้องครับมันอาจไม่ง่ายที่จะปล่อยให้ความเจ็บปวดขมขื่น จางหายไปจากจิตใต้สำนึกของคุณ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยให้คุณทำได้ สิ่งเดียวที่คุณต้องเริ่มทำก่อนคือตัดสินใจเลยว่าจะยกโทษและให้อภัย เมื่อคุณแน่วแน่ในการตัดสินใจเช่นนี้แล้ว พระเจ้าจะช่วยคุณในการก้าวต่อไป เพื่อจะนำคุณไปสู่การให้อภัยได้อย่างสมบูรณ์ แล้วคุณก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ทำให้เกิดชุมชนแห่งความรักขึ้นมา อาเมนไหมครับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรครับ